สวัสดีครับ ผมชื่อปอนนะครับ เป็นดีไซเนอร์บริษัทไอยราทำชุดครัวนะครับผม หน้าที่หลักๆของผมนะครับ ก็เป็นการออกแบบนำเสนอแบบให้ทางลูกค้านะครับผมว่าลูกค้าต้องการปรับเปลี่ยนตรงไหน ทางผมก็จะมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็ออกแบบให้ทางลูกค้าพึงพอใจก่อนที่จะติดตั้งครับ วันนี้นะครับงานของเราอยู่ที่ซอยสิรินธรเจ็ดนะครับผมจะเป็นพื้นที่ชุดครัวขนาดสามเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับผมโครงตู้ล่างจะประกอบไปด้วยโครง cement-board นะครับผมกันน้ำกันปลวกนะฮะโครงตู้บนจะเป็นโครง particle กันชื้น หลักๆแล้วลูกค้าต้องการใช้งานอย่างเต็มที่นะครับผมตัวนี้ครับลูกค้าต้องการวางเครื่องซักผ้าแล้วก็ซิงค์ขนาดสองหลุมใหญ่นะครับแล้วก็เตาอบพร้อมเตาแก๊สอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับส่วนด้านขวาของชุดครัวนะครับจะมีเป็นพื้นที่เตรียมอาหารเดี๋ยวเราไปชมงานติดตั้งกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท AYARA เราได้มาทำการติดตั้งชุดครัวกันน้ำกันปลวกแถวบางพลัดครับ ซอยสิรินธรเจ็ดครับ ซึ่งเป็นบ้านสวนสร้างเองครับ เดี๋ยวต่อไปไปถ่ายทำตรงพื้นที่ว่างตรงที่จะติดตั้งชุดครัวครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในพื้นที่ที่จะติดตั้งงานแล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็คือโครงตู้ cement-board ครับ ที่เราจะยกเข้าไปติดตั้งตรงนู้นนะครับ พื้นที่ว่างก่อนที่เราจะทำการติดตั้งก็จะประมาณนี้ครับ การเข้าติดตั้งหน้างานทุกครั้งก็ควรจะหาอะไรปูพื้นให้ลูกค้านะครับ เพื่อจะกันพื้นเป็นรอยเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะทำการยกตู้เข้าติดตั้งวางหน้างานให้ดูครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show
หลังจากที่เราวางโครงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการวางหิน แล้วก็ติดหน้าบานตู้ลอย แล้วก็ค่อยมาติดบานตู้ล่างนะครับ พอติดเสร็จปรับได้ที่แล้วเราถึงจะเจาะมือจับนะครับ
Don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play.
I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little
การติดตั้งชุดครัวของทีม AYARA ก็ต้องยอมรับว่าดีมากก็คือใช้เวลา สอง วันตามที่ได้คุยกันไว้ แล้วก็งานออกมาก็เนี้ยบเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างเนี้ยบอะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยที่ที่มาติดตั้งในวันนี้ก็เหมือนแบบที่ได้ตกลงร่วมกันไว้ตั้งแต่แรกครับเหมือนตามแบบเป๊ะรวมถึงก็ในระหว่างการติดตั้งเนี่ยช่างเองก็มีการให้ข้อแนะนำว่าเออถ้าเราทำอย่างนี้จะลองปรับปรุงตรงนี้ไหมเพื่อให้มันใช้งานง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ต้องยอมรับว่าช่างมีประสบการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำกับเราได้ดีครับที่จริงก่อนที่เราจะเลือก AYARA เนี่ยครับเราก็มีมีการโทรไปปรึกษาหลายเจ้าแต่คราวนี้สิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจเลือก AYARA เพราะว่า พอเราโทรไปเนี่ยเราเขาให้คำแนะนำดีแล้วรวมถึงเนี่ยสามารถส่งมอบได้ไวคือถ้าเป็นเจ้าอื่นเนี่ยก็อาจจะจะใช้เวลาประมาณสามเดือนเป็นอย่างน้อยอะไรเงี้ยครับแต่ AYARA เนี่ยให้ความมั่นใจเราว่าเนี่ยสามารถส่งมอบครัวได้ภายในหนึ่งเดือน รวมทั้งเนี่ยทาง AYARA เนี่ยได้ลองบอกว่าถ้าสนใจจริงๆเนี่ยให้ลองเข้าไปดูที่โรงงานเพื่อให้มั่นใจว่าเนี่ยเขามีโรงงานผลิตได้รวมถึงมีมีตัวอย่างให้เราดูอะไรเงี้ยครับ พอเราได้ไปเห็นที่โรงงานเนี่ยเราก็เลยมีความมั่นใจว่า บริษัทเนี่ยจะสามารถส่งมอบงานตามที่เราคาดหวังได้จริง รวมทั้งพอได้คุยเสร็จแล้วใช่ไหมครับพอตอนที่เราออกแบบเนี่ยน้องคนที่เขารับออกแบบให้เราเนี่ยคือเราค่อนข้างจะเปลี่ยนบ่อยเนื่องจากพื้นที่เราจำกัดนะครับพอเราเปลี่ยนบ่อยเนี่ยน้องเขาก็ออกแบบได้ดีแล้วก็ให้คำแนะนำดีรวมถึงไม่มีอารมณ์แบบหงุดหงิดแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่เปลี่ยนบ่อยจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นความประทับใจรวมถึง พอหลังจากตกลงเสร็จแล้วจนถึงสัญญาครับถ้า ถ้าได้ลองทำสัญญากับ AYARA เนี่ยจะเห็นเลยว่าสัญญาของ AYARA เนี่ยเป็นมีความเป็นมือโปรมากคือเขามีรายละเอียดเยอะไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะสัญญาแบบสองสามหน้าจบเนี่ยในในสัญญาเขียนหมดว่าเจ้าของบ้านต้องทำอะไรจะส่งมอบกันยังไงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้แสดงถึงความเป็นมือโปรของ AYARA ครับ